Yo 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 it's hump day ไม่ใช่เว้ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Beetle นครศรีนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารื้อถังเพาะด้วงคีมแดงอินโดนะครับ ก็ตัวผู้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย โอเคครับคุณจะสังเกตได้ว่าปีกมันจะออกสีส้มๆนะครับ อันนี้ฟอร์มไม่เต็มนะครับ ดูนะครับว่าจะมีเปล่า เอ้ย มี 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 นั่นแหละสวยเพื่อน เจออยู่ตัวนึง <laughs> เห็นไหมตรงนี้ นี่ไง นี่ครับคือหนอนของเขานะครับ หนอนด้วงคีมแดง ตัวจิ๋วเลย ต้องมีอีกแหละ ผมว่า โอเค ไปดูต่อเลยครับ ครับ ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าไอ้พวกไม้ท่อนใหญ่เนี่ยครับ ไม้ขาวๆอย่างเงี้ย มันไม่ไข่ครับ มันไปไข่แถวตรงเนี่ยเห็นไหม ไม้ดำๆนะครับ แล้วก็ชอบมันจะอยู่ที่ไม้ดำเยอะด้วย นี่เจอตัวแล้ว ทำไมมันมาอยู่ไม้ท่อนนี้ คือผมพูดจริงนะ ผมหักไม้ใช่ป่ะ แล้วมันเหลืออยู่ท่อนแค่เนี้ย เนี่ยเห็นไหม มันเล็กมากเลยเนี่ย เห็นไหม แล้วมันมาไข่อยู่ถึง3ตัวเลยนะ นี่ตัวหนึ่ง แล้วก็เมื่อกี้ตรงนี้2ตัว น่าจะมีอีกด้วยครับ โอเคครับ มาลุ้นต่อตามคาดครับ เห็นปะ ไหม นี่ตัวนี้ครับ มาจากไม้ท่อนนี้ครับ มาจากไม้เศษนี้ดีกว่าครับ เห็นไหม อยู่ตรงไม้ดำๆอีกแล้ว มาแล้วตัวที่สองที่เจอในไม้ผุที่มันเป็นส่วนสีขาวนะครับ มาครับ หลายๆคนคิดว่าผมได้7ตัวมันจะน้อยไปไหมนะครับ ก็จริงๆนะผมได้มากกว่านั้นนะครับ อันนี้คือพวกที่ผมแยกไข่มาฟักนะครับ อัตราการฟักก็ประมาณ 80% เลยครับ ก็จะมีบางฟองที่ฝ่อไปบ้างนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าฟักเลย อันนี้นะครับ ไอ้แมทที่ผมใช้อันนี้นะครับ เป็นแมทไม้คุณภาพชั้นสูงของประเทศไทยเลยแหละ ก็จะเป็นไม้โอ๊กของประเทศไทยหรือไม้ต้นก่อนั่นเอง โอเค ไม้ต้นก่อนะครับ เป็นไม้ที่ดีมากๆเลยครับ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันไม่ดีนะครับ เพราะว่าด้วงมันไม่กินที่ไหนได้ ไม้โคตรดีเลยเว้ย เหมือนว่าในกระปุกนี้นะครับ จะมีหนอนอยู่ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 โอเคครับ 5 ตัว 5 ตัวนะครับ แล้วก็บวกกับอีก 6 ตัวเป็น 11 ตัวนะครับ ก็โอเค ได้ 16 ตัวนะครับ จากประสบการณ์นะครับ ผมได้หนอนประมาณนี้มาทุกรอบครับ มันจะออกมาเป็นเต็มวัยรอดได้แค่ประมาณ 5 ตัวครับ แล้วก็ไอตัวยาวอ่ะ <laughs> ผมไม่เคยทำได้ครับ แล้วไม่มีวันทำได้ด้วย ตราบใดที่ผมไม่มีแอร์ ก็สำหรับวันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน โชคดีเด้อ